เดินทางไปแม่กำปองนะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ ระหว่างทางคือมาลองชิมโกโก้สดนะคะ ก็จะเดินทางเข้าเมืองกันแล้วนะ พี่ๆเขาจะไปส่งที่ในเมืองด้วยเกรงใจมากเลย
จัด
ไม่
นะคะ
ไปจ้ะ ไม่
เป็นไรครับ
แบบ
เป็นไร
พาเที่ยวในเชียงใหม่นะคะ คือแม่กำปองแล้วก็พามากิน โกโก้นะคะ แล้วก็จะเข้าเมืองกันแล้ว เดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อกันก็รอติดตามรับชมกันด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวแม่กำปองนะคะ ก็ไป ที่เมืองถ้าไม่มีรถนะ เราเดินทางมาเหมือนที่น้องเดินทางมา แล้วก็ไปที่ในเมือง แล้วก็ไปเหมารถที่ในเมืองมาได้ค่ะ แต่อันนั้นก็เขาจะคิดประมาณเท่าไหร่ไม่แน่ใจพี่
ต้องถาม
พอจะต้องถามดูเนาะ
ต้องสอบถาม
สอบถาม
เหมือนเมื่อก่อนนี่พอจะตอบได้ไหมคะเมื่อก่อนอะ
ทางรถ คิวรถ
ที่ไม่เคยนั่งแต่ตอนนี้เหมือนจะหลักพันแล้วนะ
ไม่เคยนั่ง
เพราะว่าเดินทางมาก็เกือบ2 ชั่วโมงอะ
อ๋อ
แต่สอบถามได้ตกลงราคา
น่าจะหลักพันอะ
น่าจะ
กันได้ครับ
ไปกลับมาเนาะน่าจะไปกลับเนี่ยน่าจะหลักพันอยู่อะนะคะ
ครับ ครับ
ก็ ต้องรอลองดูนะคะใครที่อยากมาเที่ยวแม่กำปองนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็แนะนำมาวันเสาร์อาทิตย์เนาะคนจะเยอะมากๆเลยค่ะ
นะแนะนำมาเสาร์อาทิตย์เลยนะ
<laughs> แต่อันตรายนะ
<laughs> ใช่แต่ว่าเขาอยากมาแบบเยอะแล้วอีกอย่างอันลุงปุ๊ดป้าเป่งใช่ไหม
ขับรถสวนกัน
ลงพุทธปะปิ
นั้นเขาก็จะเปิดด้วยไง
อ่า
อ๋อ
ซึ่งถ้าเป็นวัยรุ่น
ร้านดัง
แต่จะไม่ได้ถ่ายรูป
เขาจะ อ๋อ
ๆแบบนี้นะ
จุดเซลฟี่นะ
ก็คือต้องเลือกระหว่างเซลฟี่ได้
ถ่ายรูป
ชอบแบบไหนชอบแบบไหนแล้วกัน
อ่าใช่ใช่
หรือจะไปกิน
ใช่อืม
ชอบแบบไหนแบบเช่นคนเยอะหรือว่าจะสะดวกสบาย
อ่า
เลือกเอานะคะ
อืม
เกิดมาไม่เคยเห็นเลยนี่คือครั้งแรกนะคะ มันเป็น อันทางผ่านอยู่แล้วก็เลยกลับมานะนี่โกโก้สดอันนี้กินได้เลยเหรอ
ยังค่ะยังไม่สุก
อ๋อต้องเป็นสีแดงแบบนั้นใช่ไหมเราจะลองชิมโกโก้สดดู
อันนั้นน่าจะพันธุ์ใหม่ต้องไปดู
พันธุ์ใหม่ อ๋อนี่เป็นพันหนึ่งนะเพราะว่ามัน ลูกเล็กเนาะ มีไหมโกโก้สดเนาะ
สดๆให้เห็น
นี่นะคะต้นโกโก้สดเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยลูกมันเป็นแบบนี้นี่เองโกโก้ที่เรากินอยู่มาตัวออกมาตลอดนะคะเพราะว่าเขาตอนนั้น มันมีนมไงเนาะ ตอนเรากินอะที่เรากินอะมันไม่สดไงแต่นี่จะมาลองกินสดๆดูเลยนะคะ
ค่ะ สดๆน้ำโกโก้สดข้างใน
มา ร้านโกโก้สดค่ะโกโก้ไหม สวน
โอ้โหน้
พึ่งสวนพึ่งเหรอ
มะเดื่อก็มี
ส
<laughs> สวัสดีค่ะ
วนพึ่งสวัสดีค่ะ น้ำโกโก้สดมีไหมคะ
นี่ไง สดสด
โอ้
อืมเป็นลูก
เป็นลูก
อ๋อลูกมันเนาะ
น้ำใสๆเลยนะ
อ๋อนี่เนี่ย
นี่ใช่ไหม
อ๋อมันสกัดออกมาเป็นน้ำให้
อ๋อ
จากสดๆเม็ดสดๆอ่ะ
จะสดๆเลยเหรอนี้เนี่ย
แต่ถ้าจะเป็นแบบนั้นเป็นผงละ
เป็นเนี่ย เม็ดคั่วกรอบ
อ๋อเม็ดแบบนี้
อ๋อนี่ไงเม็ดอ่ะ แบบนี้เหรอ
อืม
อันนี้ทานเล่นได้เลยนะ
ฮะ <laughs> ทานเล่นได้เลย
ขมกะ
กล้วยอย่างไง
ผมน้อยเดียว
ขมน้อยเดียว
กล้วยเล็บมือนางเหรอ
อันนี้คือ
เออแปลกอยู่เนาะอุดหนุนอุดหนุนเล็บมือนางอบ
ไม่เคยเห็นเนาะกล้วยเล็กๆอ่ะ อันนี้โกโก้
ใช่
พี่อุดหนุนอันนี้
ไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมอะไรเลยหวานเลย
ชอบกินอยู่แล้ว เล็บมือนางกล้วยเหมือนคล้ายๆกล้วยไข่แต่มันเป็นพันธุ์เล็บมือนาง
กล้วยเล็บไม่นาน
มันจะอร่อย
อ๋อ เดี๋ยวทีนี้จ่ายก็ได้เอาโกโก้อันนี้ก่อน
เอาไหมลองไหม อันนี้
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้เป็นแบบผงแล้วใช่ไหม
อันนี้ทำเป็น dark ตัว dark 100%อะ dark
ดักดัก
อ๋อ
ช็อกโกแลต
ค่ะคอน
น่าจะกินง่าย
ค่ะ
เอาเป็นเย็นเนาะ
เดี๋ยวนี้จ่ายก็ได้
จ้ะ
เย็นแก้วนึงเนาะ
ขายแก้วเท่าไหร่คะ
เป็นยังน้อง
55 ค่ะ
55เนี่ยเอาจ่าย5 บาทนะ อีก5 บาทอะ
โอ้
เหรียญ5 55เนี่ย อันนี้กับอันนั้น
อืม
ใช่ละ ลองกินโกโก้ใครกินไหมโกโก้อะ กินไหมคะ
เอาเลยจ้ะพี่อิ่มแล้ว
โกโก้ อิ่มกันหมดแล้ว
ให้น้องโอฟองลองดีกว่าครับ
ลอง
อุตส่าห์เดินทางมาไกลใช่ใช่
มาถึงที่ แล้วต้องลองนะคะ
<laughs> ต้องลองดูโกโก้สด
ค่ะ วันนี้ เราไปแม่กำปองเนาะซึ่งมันเป็นแบบเราได้เปรียบนะเพราะว่าเราอยู่ใกล้เองเนาะเดินทางไป
ได้จ้ะ
จากที่บ้านกลุ่ม
โป่งกลุ่ม
กลุ่มปงกลุ่มนะคะก็จะใช้เวลาประมาณ40
โป่งกลุ่ม
นาที
จะ
40 นาทีเนาะ
30 ถึง 40 นาทีครับ
30 ประมาณ40นะคะถ้าเราเข้าไปในเมืองแล้วออกมามันใช้เวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงเลยอะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะว่ารถติดอีกด้วยเนาะก็เลยตัดสินใจมาพักที่นี่แล้วก็เดินทางที่นี่ขึ้นแม่คำปองนะคะได้เห็นสักที
ครับ อ่าเต็มๆ
น่า ถ่ายรูปได้
ค่ะ
เลย
สวยๆหลายรูปเลยนะ
ค่ะหลายรูปเลยจะมาโชว์ให้ดู
ใช่
จ้า
<laughs> โอเค
<laughs>
เดี๋ยวมาลองชิมดูก่อนโกโก้จะอร่อย
ครับ
ยังไง
ขนาดไหนนะ
โกโก้สดนะ
อันนี้เป็นสกัดละ
กัดละอ๋อ
แต่พี่กินดูก็มันยังสดๆอยู่เนาะ ยังแบบเหมือน
มันเป็นโกโก้ที่ไม่ได้สกัดไขมันค่ะ
อ๋
อื
อ๋อ
ม
อ
ที่เป็นผงนั่นคือเขาสกัดไขมันดีของโกโก้ออกหมดแต่ที่นี่มีครบทุกอย่าง
โอ
อ๋อ
อ๋อ้
ได้ประโยชน์
ต้องกินให้หมดนะ
ใช่
เออได้ประโยชน์
ต้องชิมต้องชิม
เขาสกัดเป็นผงนี่มันขมปีเลยนะเวลาชง
ใช่ใช่ที่ของผมที่เรากินทั่วไปเขาสกัดเอาของดีออกหมด
ใช่ใช่
อ่า
แต่อันนี้มันรวม
อืม
อ๋อ
ของดีไว้ในแก้วเลย
อันนี้คือ
ไม่นี้ในแก้วนี้เลย
ใช่
เราเน้นเป็นโกโก้ของเราเลย
โอ้
ค่ะ ทำไมไม่มาคะเนี่ย
ต้องลองต้องลองต้องลองนะ
เนี่ยเอาอันนี้เล็บมือนางนี่
ค่ะ
ก็เล็บมือนางโอบ
ฮะ อ๋อก็เลยมันเอาจัดไป
ใช่ค่ะ
จ้า
ที่นี่เหมือนกันทำเองเหมือนกัน
อ่าชิมดูเลย
อ่ะน้องปะฟองชิมครับ
เป็นส้นๆแบบนี้เนาะ
ยังเจ้า
เป็นไงเอ่ย
อร่อย
ฮะ
อ้าวชอบ <laughs> ถ้าเทียบกับที่เขาสกัดแล้วอ่ะ
อืม
ชอบแบบไหนส่วนตัว
น้องว่าคล้ายกันนะ
คล้ายๆกันเลย
คล้าย
ใช่คล้ายนะ
อ๋อ คล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้ได้ประโยชน์กว่า
แต่ กลิ่นอันนี้มันกลิ่นเป็นกลิ่นโกโก้มากกว่า
ๆกลิ่นโก
อ่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสกัดมันขม
ครับ
ขมปี
คล้ายๆกันอยู่เพราะว่า ปกติถ้าเป็นผงแบบนั้นน้องก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ไงก็เรากินแบบนี้ คล้ายกันอยู่ค่ะ
เพื่อประโยชน์
อืม อร่อยอันนี้มันจะหอมกว่าไงมันได้กลิ่นโกโก้มากกว่า
ครับ
เจ้า
อืม เงี้ยได้กินแล้ว
ตามสายจากไหนเนี่ย <laughs> เสกตามสาย
ที่พักแล้วนะคะ
ครับ
พี่เขามาสู่ที่พักแล้วนะ
อ่าครับ
ขอบคุณที่พาเที่ยวนะคะ
จ้ายินดีเจ้า
ไม่เป็นไรจ้าครับ
ไว้ถ้าแบบอยู่ต่อก็ยังไงติดต่อหาอีกทีเนาะ
เดี๋ยวเราไปแดนกัน
ถ้าไปเที่ยวเชียงตุงก็ติดต่อหาน้องได้นะคะเดี๋ยวจะ
เดี๋ยว
ยินดีค่ะ
พาเที่ยวเชียงตุง
จะไปรบกวนบ่อยๆนะ
อ่า
<laughs> ที่เชียงตุง
ได้เลยได้เลยค่ะ
ครับได้ครับได้ครับ ครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันนะคะ
บ๊ายบายพักผ่อนก่อนนะครับ
ค่ะ
พักผ่อนก่อนเดี๋ยวนัดกันใหม่
โอเคตอนนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครับ
เจอกันเจอกัน
เจอกันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะชื่อโรงแรมชื่ออะไรนะ
เดี๋ยว
รอโย
เด
นี่ข้างหน้าอยู่นี่
เลเยอร์เหรอ เดี๋ยวเข้าไปเลย
โรยัลพลาซ่า
550เหรอ
โอเคเลย
คารับคัดเหรอ
เนี่ยชื่อโรงแรมเนี่ย
โรยัลพันราย
โรโยพันลาย
ใกล้แรงเลย
นี่ค่ะ เลียเยอร์พังลายเหรอ โรงแรมนี่นะคะก็ ราคานะคะค่า โรงแรมนะประมาณ600 บาทตามไปดูค่ะ ไป จับเข้ามาดูจับเข้ามาได้
อือหือ
ใส่ได้
คาดไง
ใส่ได้ เฮ้ย นี่ขึ้นลิฟต์อ่ะชั้นอะไรอะ ชั้น5อ๋ออันนี้สูงอ๋อคือแบบมีหลายชั้นเลย <laughs> โอ้ยกาคนเดียวไม่ได้นะ คนไม่เคยเข้าลิฟต์เลยเด้อ <laughs> โอเคไปกัน โรงแรมหรูมากเลยจุดนี้เห็นวิวข้างล่างด้วยอะไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เห็นถนนเห็นถนน
อ๋อ
ค่ะตอนนี้เราได้ห้อง520กับ521นะคะ
520 เหรอ
นี่ไง 52นี่ไง
ไหนดูดิเออว่ะ
520กับ521นะ526
เปิดที่ว่าไอ้เหรอที่หาเอ็นอะไรที่เป็นมีกลมจะปิดแล้ว ที่จริงเข้ามันไป
521
520ด้วยตอน520อ่ะตอนไหนกัน เรามีทะเบียนหน้าต่างเนี่ย
เชิญค่ะผู้ชาย ว้าวอันนี้
เฮ้ยกระเป๋ามานี่
ยังไม่ <laughs> กระเป๋า เนี่ยมา ตามมาดู52นี่เอ้าแสงสว่างเลย
เอากระเป๋านะ
เดี๋ยวไว้ที่นั่นก่อนไว้ที่นั่นก่อนเดี๋ยวค่อยมา
ก็ไม่ใส่แน่เปิดได้ไหม
ว้าว
โอเค
เข้ามาเลยเข้ามาเลยค่ะมาดูโรงแรมนี้ อะไรภาษาอังกฤษอะอะไรนะ
โรโยพาร์ค
โร
โรโยพาร์ค
โยปาร์ค
อ๋อใช่
โรโยปาร์คนะคะ
มาจาก
เดี๋ยวขึ้นฮะเรเยอร์อะ
โรโยพาร์ค
ใช่เรเยอร์แซ่ นี่นะคะจะมีแบบโต๊ะให้ลืมชาลืมกาแฟน้ำเปล่าให้นะคะ
โอ้ยเก็บ
ว้าว แก้ว มีทีวีให้ด้วย
เฮ้ยไม่ต้องรีวิวเรารีวิวก่อนแล้วเรามาเปิดได้ เร็วกว่าให้ของด้วย
ฮะ
เรารีวิวเดียวเดียวกว่าเลยพี่รีวิวเร็วกว่าเลยเปิดประตูแล้วเข้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออ นี่มีเตียงคู่นะคะ นอนได้2คนเนาะนี่มีที่นั่งเล่นนะคะแบบสไตล์ออกแบบ เขาเรียกว่าสไตล์ออกแบบเหมือนไม้แบบเนี้ยเป็นไม้แบบเนี้ยทุกคน โบราณโบราณเก่าๆนิดนึงแบบเนี้ย เก่าแก่อะไรแบบเนี้ย นี่เก็บเสื้อผ้า โอ้นี่สวยนะเป็นไม้ด้วย โอ้ฝั่งนี้เห็นวิว เห็นวิวข้างนอกนะคะ เห็นวิวข้างนอก เห็นถนนทางเลย ตอนค่ำมานี่มาดูนี่ได้แบบฟิลเห็นไฟแสงอะไรแบบเนี้ยเนาะตรงเนี้ย โอ้ อันนี้มีตู้เย็นด้วย ตู้เย็นใช้ได้หรือเปล่า เขาไม่มีใส่ไฟนะ น่าจะใช้ได้อยู่เนาะเนี่ย
ได้
ไม่เสียบไฟด้วย
นะ อันนี้ไม่เกี่ยว ตรงนี้ไง
ห้องน้ำ
ได้ครับ
อุ้ยมีที่แช่แบบนี้ด้วยอ่ะโอ้ ธรรมดาสักที่ไหนมีที่แช่แบบอาบน้ำอ่างอาบน้ำด้วยอ่างในฝันเลยนะเนี่ยไม่เคยนอนไม่เคยนั่งแบบนี้อาบน้ำแบบนี้เลย นี่ผ้าเช็ดตัว สวยสวย ประตูแบบไม้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ห้องละ600 บาทค่ะถ้าเงินเราก็คือ ประมาณชิดชิชิเศร้าเดชชิ48,000ห้องละ48,000นะคะ นอนหนึ่งคืนห้องละ48,000เนาะ ค่ะ
โอ้ของคลาสสิกไม่เห็นไฟอ่ะ
เดี๋ยวขอนอนพักก่อนนะคะ จะไปเที่ยวไหนต่อ เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ